นี่ครับพี่น้องถือของแท้บาท หลังพุ่นกระถือครับผม มี ขึ้นดีๆกัน ไม่อยากให้มันหลุด นี่จะปลารุ่นนี้ครับ ตัวที่สี่เลยครับ ยัดใส่ถุงกางเกงเลยครับผม อู้คุบกบใหญ่ได้ครับผมพี่น้อง มายามเบ็ด อู้เห็นนางอยู่ทั้งถนน ฟุกแค่มาเนี่ยอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้ว ไอช่อนครับผมใสสวย สวัสดีครับมาอีกแล้ว คลิปใส่เบ็ดเฮา หลังจากที่ ไปหาลามิมอยู่เป็นอาทิตย์ครับ ได้เวลาแล้วผักใส่เบ็ดโดนละ มาหมายนี่ครับผม กับเหยื่อหวกเขาคือเก่า หวกบดีปันใดครับหวกเป็นขา หมายนี่บ่ทันได้ใส่เทียเหยื่อหวกเคยเอาแต่จิหลีดมาใส่ครับ ถ้าโดนเหรอ บ่ได้ บ่ได้เลย จิหลีด หวกเป็นขา มาลองกันเมืองครับ ที่คือบ่ บนหลังแหลกใส่ไปพุ่น โลละห้าสิบบาทครับหวก ราคาเดิมบ่ลด อืม มันตัวหวก จะเป็นกบเหรอ ไป ลุย หวกล่าเรื่องดีขนาดครับ หวยที่ซองครับ <coughs> หวยนี่ได้ใส่ซี่หลัง เบ็ดมันเหลือ หวยที่ผมมาใส่ถือปลาดุกดีๆแล้วครับหวยนี่ ถ้าสายตาผมว่า ผิดพลาดว่าหัน ว่ามันเห็นปลาติดแหละครับพี่น้องตัวหนึ่ง อยู่ฟังพุ่น เดี๋ยวจะพาไปเมืองครับ ถ้าบ่ถือหรือว่ามันหลุดไปแล้วก็ ว่ากันพุ่นละมือแรง ทุ่มกูกลัวคือเก่า เวลายามเบ็ดเฮา เมื่อย ยังไงอยู่ครับไม้นี่ เดี๋ยวไปเมืองก่อน ถ้าถือเดี๋ยวไทยเมือง สบายสบายครับไม้นี่ ถ้าว่าถือก็เจอกันทุ่มหนึ่งครับผม ถืออีหลีครับพี่น้องครับ ปุ่น หลังนี่ ดินบักย่างแห้ง เอาคือเสาดิน ที่บอกเรื่องว่าหลุดอ้วนนั่นเด้ นี่ครับผม ถืออยู่ ปลาคอ ปลาคอน้อย นี่นะครับตัวยินเยีย ตัวเหรียญเยียเขา น้อยๆนี่แหละ โอ้ย โอ้ย จับบ่ทันสับพี่น้อง หลุดครับผม ผู้แม่นหลังนี่เลยที่ผมบานี่ โอ้ปลาสวบดีแท้พี่น้องครับ หุ่นอยู่ไกลๆผมครับถึกแล้ว นั่นเห็นป่ะครับ เนี่ยผมว่าหลังหลังที่ผมบา อุ้ย โอ้โหสวบบักยางแห้งบ่เป็นตัวเก่าครับ อุ้ยทั้งไหนถึงสิ ถือทั้งหน้าทั้งหลัง เพิ่งเสียบเยื่อไปเมื่อกี้ อ่า มันตีครับมันตี โอ้คือคือแล้ว ไม้นี่คือแล้ว เพิ่งเสียบเยื่อไปเมื่อกี้ครับ ที่ผมว่าหลุด ไปไปมึง <laughs> ตาย พูดนะครับล้างพูดนะ คือมิดแท้ ว่านคือดิน เอาเดี๋ยวถ่ายมึงพี่น้อง นี่ครับพี่น้องถือของแท้บาท หลังพุ่นกับถือครับผม มี ขึ้นดีๆก่อน ไม่อยากให้มันหลุด ผมมีแนวใส่ทำเลยครับนี่ ตัวงามเลยนี่ตัวละปนพอดีนี่ ไอ้ยะ เดี๋ยวไปเมืองอีกครับ หลังตัวหนาก็ถืออีก ตัวละป่นอยู่เลยครับนี่ บ่น้อย นั่นครับหลังนั่น ตัวบ่ใหญ่หรอกคือ หน่อย อ่ะ อุ้ยหลังพุ่นก็ถืออีกครับพุ่น พุ่นอยู่ไกลๆไม่ ถือดีแท้ สามตัวเอาไปยังไงเนาะนี่ เดี๋ยวขอปลดก่อนครับ เกือบรุด เรียนสูตรโยนกันไปทั้งโคก มีอีกหลังหนึ่งถืออีก แจ๋ว เดี๋ยวไปเมืองครับ นี่จะปลาคอหน่อยครับพี่น้องครับ ผมว่าใส่ถุงกางเกงด้วยครับไป สามตัวตัวที่สี่ อยู่ทั้งหนาครับผม สี่หลัง สี่ตัวครับ เดี๋ยวพาไปเมือง เสียบเงี้ยหลังนี้ก่อน ติดอีกเสยนะครับ พูดนะ เสียงอ่ะ นี่จะปลารุ่นนี้ครับ ตัวที่สี่เลยครับ ยัดใส่ถุงกางเกงเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวใส่มา โอ้โห บ่คิดว่าที่ถือครับ อย่าว่ามีตัวที่หาเด้อ เห็นเป็นบ่อนๆอยู่ทางบน แจ๋วแจ๋ว จังคักมานี่ ไป สี่แต้มครับผมหลังจากใส่เสร็จ โอ้โห แจ๋ว เดี๋ยวมือแรงมาลุ้นกันครับ เอาถุงถุงใส่นิ่ม ใส่เอา <laughs> หมานครับ มือแรงจัง อู้คุบกบใหญ่ได้ครับผมพี่น้อง มายามเบ็ด อู้เห็นนางอยู่ทั้งถนน ฟุกแท้มานี่ โอ้โห ไม่ใช่เล็กๆครับ แจ๋ว สวัสดีตอนทุ่มกว่าๆครับพี่น้องครับเมืองฝ่าเหลี่ยม โอ้ฝนพุบพับพุบพับอยู่ฝนกำลังสิตกครับ ถ้าพี่น้องมายามเบ็ดทุ่มกว่าๆ ขี่รถมามาหันจับได้กบใหญ่ครับ โอ้แจ๋วเลย เดี๋ยวปนกบเลยครับมื้ออื่นเช้า ไปไปรุ่นกันเมืองครับ วางแรงเดี๋ยวไปซี่สิหมานบ่ ตอนมายามยามคืน สบายสบายครับไม้นี่ยางบ่ยาก นี่จะปลาคอหน่อยหรอวะวางแรง สี่ตัว บ่เคยเอาหวกมาใส่เทียครับไม้นี่เคยตั้งแต่ ใส่เหยื่อ กิเลส โอ้ ตายหวกตาย เดี๋ยวขอใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นหลังไรเถียกเดี๋ยวไทยเบิ่งครับ โดดแล้วพี่น้องครับโอ้โห ดินสะใจ ดินสะใจใสสวย อู้หลัง หลังต่อไปก็ถือครับผม ไม่เลี้ยงหลังเลยอ่ะ สุดยอดหมายนี่ บ่น้อยครับบ่น้อยครับรอบคำบ่น้อย โอ้โหที่เด็ด ถือเลี้ยงหลังอึ ฮะ คุณหมอถอนฟันให้ ขอปลดก่อนครับ หนึ่งแต้ม ข้องหมานทำงานแล้ว ที่เด็ดเลยพี่น้องครับหมายนี่ เลี้ยงหลังครับผม เลี้ยงหลังครับ อู้ อู้ใส่ดีครับย้ำคืนน่ะ ตัวที่สอง ไอช็อตล้วนๆ ช่อนสวยๆ เสียบยาก มันเป็นหิน เอ้า ที่ว่าถืออีกได้ครับ ที่ว่าสามหลังเลี้ยงเด้อ อุ้ยแม่นี่หลีสามหลังเลี้ยงครับผม พี่ ถือครับผม ปลาข้อน้อย อันนี้ถือตัวเว้นตัวนี้ รุ่นน้อย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอา เอาครับปล่อยไว้ได้ ปล่อยไว้ก็มาหากินเบ็ดคนอีก โอ้เสียบยาก หิน ไปครับลุยต่อ มาแล้วตัวที่สี่โอ้โหดินกระจาย ดินกระจายครับผม ดินกระจาย ตัวนี้สวย ทางไหนวิธีบ่ ดินโชว์สิ เป่ากัน ย่านฝนตกครับ บ่น้อยบ่น้อย ใกล้เมื่อเราได้ครับเหลือบ่กี่หลังบ่ถึงสิบหลัง อืม สวยครับพี่น้อง สี่แต้ม หวกชุดนี้เป็นขาหลาย โอ้หมื่น เสียบยากขนาดครับ เสียบก็เสียบเด้อบ่เลิก เดี๋ยวขอใส่เงียกัน ผลงานครับผม ปลาคอสี่ตัว กบตัวหนึ่งครับ กบคุบเอา โอ้งามๆเลยพี่น้องครับ สำหรับตอนกลางคืนเฮา ฟ้ากระเหลี่ยมอยู่ไกลผมครับ พอตกแล้ววะกลายไปแล้ว ผมมาหอดทางพี่ดอก การห้อนคัก ไป ลุ้นกันอีกที่หนึ่งมื้ออื่นเช้าครับ ลุ้นเบิ่งว่าปลาดุกมีบ่ แตะเก่าปลาดุกมันมากินยามเช้า พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม โอ้ฝ่าเหลี่ยม บ่ตกดอกทางผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮายามเช้าๆครับ ไป มากู้เบ็ดครับผมมาเนี่ย เมื่อคืนนี่ก็ว่าคักอยู่เลยสี่แต้ม ถือว่าหมานอยู่ ดึกฮอดกบ มาลุ้นมั้งครับยามมื้อเช้า สิได้พอโตบ่ อืมหลังนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่ แม่นหมดละติ ไปหลายตัวละ ฝนบ่ตกครับเมื่อคืน มิดเนาะ มิดซีรี อู้เห็นถือแล้วครับผมพูน บ่หูปลาหยังครับ อีกสามหลังจากนี้ ดึงบ่แห้งปานใด นี่เป็นปลาคอแล้วครับมานี่ พูนพูน ปลาคอครับ อุ๊ยปลาเข็ง นี่ว่าดินแห้งแต่ปลาเข็งมา ครับ พูดนะ ไม่ ปลาเข็งใหญ่ครับผม อื้อหือ เขานุ่ยตา แจ๋ว หนึ่งแต้ม สวยๆ อ่ะลุ้นกันต่อ ถืออีกท้ายเมืองอีกครับผม อีกแล้วครับผม โดนอีกแล้ว ไอช่อนครับผมไซส์สวย รุ่นนี้นะแม่ ปลาคอไหม มานี่ผมมีปลาดุกเลยพี่น้อง ตัวงามอยู่ <coughs> ขออภัยหลายๆครับผม เตรียมที่สอง โดนปลาเข็งง่ายอีกแล้วครับผม ดูนะนี่ตัวงามปลาเข็งไหม ไอ้ยะ แต่ละตัวไหมพี่น้อง ใส่สวยๆเลย ตัวที่สามเขา ดูนะ ตัวละปนเลยเลยครับเนี่ย เข็งแม่ไข่ ปนแสบๆ แจ๋ว สามแต้ม ลุยต่อ เหลืออีกหลายครับ เอาเมืองสี่หลังสุดท้ายเขาอีกถือว่า โอ้คือเก่าอยู่ นี่ห้อยดึงอยู่เลย โอ้ยหลุด ห้อยดึงอยู่ครับ หลุด อึ๊บ โอ้ย หมดแล้ว สิได้ซ้ำนั่นแหละครับ เข็งสอง คอหนึ่ง หมดแล้วหลังสุดท้าย หวยนี่ว่าถือจักตัว หวยที่สอง บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ยามเช้าๆครับผม เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายคือล้างเบ็ดครับผม ก่อนกลับบ้าน ตอนไฟแล้วได้ซี่ อย่างไรกลับ มายามมื้อคืนก็ได้ซี่ ครับกบตัวหนึ่ง นี่นะครับผลงานยามมื้อเช้า เดี๋ยวเห็นบ่ เห็นอยู่ดอก เกี่ยงอยู่ ปลาเข็งสอง ปลาคอหนึ่งครับผม เป็นสามแต้ม ถือว่าแจ๋วอยู่ ไม้นี่ เดี๋ยวอีก จัก อาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาใส่ไม้พี่น้องครับ ใส่ติดต่อกันก็สิบ่ถือดอกห้วยมันหน่อย เดี๋ยวก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจในด้วยครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ โอ้ห่างหายไปโดนสำหรับคลิปใส่เบ็ด กลับมาอีกแล้ว ลุยต่อมือแรง ลุ้นนำกันคลิปต่อไปใส่ห้วยใหญ่ครับ นี่เป็นห้วยน้อย ขอบคุณครับเจอกันมือเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง <coughs> ขออภัยหลายๆสวัสดีครับ